สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Review ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนี่เลยนะครับกล่องใหญ่ๆนะครับก็เป็นตามชื่อนี้เลยนะครับก็คือชุดทดลองเรียนรู้การเขียนโปรแกรมมาควบคุมอุปกรณ์นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปนะว่าคือมันเป็นบอร์ดทดลองนะครับเขียนโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ไม่แน่ใจว่าในคลิปที่แล้วก็ได้พูดแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะตัวเองจะเริ่มไม่แน่ใจนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับเหมือนกันกับใน ตัวรีวิวในคลิปที่ผ่านมานะครับก็แบบเดียวกันนะครับแต่อันนี้เขา มาคนละค่ายคนละรุ่นคนละบริษัทนะครับผมก็อันนี้นะครับก็ตามชื่อข้างบนเลยนะครับก็คือ IPST-WiFi Activity Kit นะเป็นชุดใหญ่ใหญ่กล่องใหญ่มากนะครับนี่2มือเลยนะครับผมก็ในกล่องนี้เนี่ยเขาก็จะมีอธิบายว่ามีอะไรบ้างตึ๊ดๆๆๆอันนี้นะชุดนี้นะครับก็มีการผลิตแล้วก็จำหน่ายในประเทศไทยนะครับโดยบริษัท Innovative Experiment นะครับผมหรือที่เราเรียกกันในชื่อของ INEX นะครับผมอันนี้ก็บริษัทนี้ก็ทำบอร์ดที่เกี่ยวข้องกับพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆก็มีอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของเขานะครับผมอันนี้ก็เน้นในเรื่องของการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi อะไรพวกนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือหนังสือนะครับผมหนังสือเรียนรู้พัฒนาโปรแกรมเพื่อควบคุมอุปกรณ์และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยโปรแกรมภาษา Python โหชื่อจะยาวไปไหนเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วผมอยากจะให้ชื่อมันให้มันสั้นสักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะแต่เห็นชื่อหนังสือแบบยาวๆอย่างนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยอยากจะอ่านสักเท่าไหร่นะอันนี้เขาก็มีหนังสือมาให้นะข้างในเขาก็เป็นเหมือนคู่มือของบอร์ดตัวนี้เลยนะครับผมก็พอจะอธิบายละเอียดเลยนะครับว่าความเป็นมาอะไรยังไงนะครับผมบอร์ดมีโครงสร้างอะไรบ้างนี่แล้วก็จะมีอธิบายนะครับแล้วก็การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับก็อ่านไปแล้วก็จากคนที่เขียนโปรแกรมบอร์ดตัวนี้ไม่เป็นเนี่ยคือสามารถเป็นได้นะครับโดยอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับผมมีทุกอย่างนะครับผมก็เราก็การเขียนบทความในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ถือว่าอ่านค่อนข้างง่ายนะครับผมก็เข้าใจได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับมือใหม่นะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้นะผ่านหนังสือเล่มนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้เขามาเป็นเซตจริงๆแล้วสามารถที่จะซื้อแยกได้นะครับผมอันนี้เขามีมาให้ในกล่องเลยอันนี้ครับก็จะเป็นเอกสารในเรื่องของบัตรรับประกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมินะครับผมอันนี้ก็เอาไปจุ่มน้ำมาจุ่มอะไรได้นะครับตัวนี้เซ็นเซอร์มาให้หนึ่งอันอันนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวของวัดความชื้นในดินนะครับผมอันนี้ก็ไปจุ่มเสียบที่ตรงกระถางต้นไม้อะไรพวกนี้ก็สามารถวัดค่า ความชื้นในดินได้นะครับอันนี้นะอันนี้นะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เซนเซอร์นะ Input Output อะไรต่างๆนะครับก็จะมีปุ่มกดมีไฟ LED มีที่เป็นเหมือนvolume ก็มีนะครับผมก็มีทั้งหมด5ชุดนะครับผมก็ตามนี้นะแล้วก็อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมเป็นอะแดปเตอร์แรงดันไฟ 6 โวลต์นะครับแรงดันไฟ 6 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผมอันนี้ก็ใช้โมเดลนะเขียน INEX เลยนะครับอันนี้ก็สั่งผลิตโดยตรงเลยนะครับผมอันนี้ไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นCD นะครับผมที่เกี่ยวข้องกับตัว บอร์ดของตัวนี้นะครับผมก็จะจริงก็จะเป็นในเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับผมแล้วก็เป็นพวกไฟล์อะไรต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ในนี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่าก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับเนื้อหาในการใช้งานอะไรต่างๆเกี่ยวกับบอร์ดตัวนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสาย Micro USB นะครับผมให้มัน1เส้นก็เอาไว้เสียบกับตัวบอร์ดเพื่อที่จะโปรแกรมจากคอมพิวเตอร์ลงสู่บอร์ดนั่นเองนะครับโอเคนะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับผมในส่วนของทั้งกล่องนะครับก็ถือว่าให้มาเรียกว่ามาเต็มนะครับผมโอเคนะครับคราวนี้ก็มาดูในส่วนของหัวใจหลักของตัวบอร์ดอันนี้กันนะครับอันนี้ก็คือบอร์ด IPST-WiFi นะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับและดูจะแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเต็มบอร์ดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะมาไล่ในส่วนของทางด้านบนเลยแล้วกันนะครับก็ส่วนข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นพวกชุดรับไฟเลี้ยงนะครับจากภายนอกนะครับก็เอาไอ้อะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะมาเสียบที่ช่องนี้นะครับผมเป็นแจ็คอะแดปเตอร์นะครับผมนี่ครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับก็สามารถรับไฟได้อันนี้เขาจะเขียนอยู่ว่า 5-9 โวลต์นะ V in นะครับตัวนี้ก็ใช้อะแดปเตอร์ของเขาในการ เอามาใช้งานนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตัวนี้นะครับก็สวิตช์ตัวนี้นะครับเอามาทำอะไรนะครับก็จะเป็นสวิตช์ที่เอาไว้สำหรับเปิดปิดไฟเลี้ยงนั่นเองนะไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับผมก็ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องไปเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับก็ใช้ไฟเลี้ยงจาก USB ข้างล่างก็ได้ต่อมานะครับก็จะเป็นจุดสีขาวๆนะครับนี่สีขาวทั้งหมด3เม็ดนี้อันนี้คือเป็นหลอดไฟ LED RGB นะครับก็มีชิปควบคุมด้วยเขาเรียกว่า Addressable RGB นะครับผมก็ตัวนี้เขาจะเรียกว่า NeoPixel นะครับผมจำนวน3ตัวนะครับผมก็เอาไว้ให้มันเป็นแสงสีนะครับผม RGB นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ OLED ขนาด 0.96 นิ้วนะครับความละเอียด 128x64 พิกเซลนะครับผมก็อันนี้จะเป็นแสดงผลออกมาเป็นสีขาวนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นในลำโพงนะครับผมลำโพง buzzer อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม reset นะครับผมเป็นปุ่มสีออกส้มๆแดงๆนี้นะล่างๆก็จะเป็นไฟ LED อันนี้จะเป็นไฟ LED ที่เชื่อมต่อกับตัว ESP นะครับผมก็จะมี pin บอกนะก็จะเป็นตรงหนังสืออย่างนี้แต่อันนี้ก็จะเป็น ตัว volume นะครับผมก็สามารถที่จะหมุนได้นะครับผมก็สามารถหมุนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกด test นะครับผมปุ่มสีเหลืองตัวนี้ก็จะมี pin อยู่นะอันนี้จะเป็นอันนี้ไม่แน่ใจ pin เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูในคู่มือของเขานะครับผมแล้วก็ส่วนตัวที่เป็นจุดตรงนี้นะครับผมชิ้นส่วนใหญ่ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นบอร์ด ESP32 นะครับตัวชิปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก ROM flash อะไรต่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสล็อตmicro SD นะครับตรงนี้แล้วก็พอร์ต USB สำหรับโปรแกรมนะครับหรือจะทำเป็นไฟเลี้ยงก็ได้นะครับแล้วก็นี่ครับจะในส่วนของพอร์ตสีแดงด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นพอร์ต Input แบบ Analog นะครับผมอันนี้ก็จะใช้ร่วมกันกับตัวเซนเซอร์ที่เขาให้มานะครับผมอันนี้ก็เสียบที่พอร์ตนี้นะครับผมพอร์ต Analog แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาวนี้ครับก็จะเป็นตัว I/O ที่เป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้นะสีขาวนะครับจำนวน1ช่องพอร์ตเบอร์26นะอันนี้ตามคู่มือเขาระบุไว้ในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยพอร์ตมันจะสูงกว่านิดนึงนะครับพอร์ตตัวนี้นะอันนี้เป็นพอร์ตสื่อสารแบบ I2C นะครับตัวนี้แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาว3ช่องตัวนี้จะเป็น Input Output Digital เหมือนกับตัวนี้เลยนะเหมือนกันนะครับผมแต่ที่จริงๆก็อยากจะให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะมันจะได้ไม่งงนะครับก็มันอยู่ตรงนี้3อันอยู่ข้างบน1อันนะครับผมในส่วนของตัวบอร์ดก็จะมีการทำงานประมาณนี้นะครับผมก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรก็ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมก็ยึดติดกับบอร์ดนะครับผมอันนี้ก็มันก็จะมีประมาณนี้นะก็ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับที่เขาให้มานะครับผมก็จะมีวิธีการต่ออยู่นะครับผมอันนี้ก็แกะมาให้ดูเลยอันนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับผมเป็น output อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ analog นะครับผมอันนี้ ZXPOV ตัวนี้แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบปุ่มกดนะครับผมอันนี้ก็สวิตช์แต่สังเกตว่ามันจะมีเนี่ยตัว D นะครับผมตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับผมก็วิธีต่อก็เสียบให้ตรงนะครับผมอันนี้ก็ตัวนี้เป็นปุ่มกดนะเป็นดิจิตอลนะครับผมแล้วก็เสียบใช้งานที่ตัวที่เป็นช่องสีขาวนะครับผมอันนี้ก็เสียบไปนะครับส่วนอันนี้นะครับอันนี้เป็น volume นะครับผม volume อันนี้เนี่ยจะเป็นตัว A นะครับผมอันนี้จะเป็นการรับสัญญาณที่เป็นอนาล็อกนะครับอนาล็อกเนี่ยเราก็เสียบในส่วนของสีแดงข้างบนนี้นะครับแต่สิ่งที่อยากจะให้ปรับปรุงเพิ่มเติมครับก็คือในเมื่อไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็น อนาล็อกนะครับอนาล็อกก็ใช้สีแดงนะครับก็ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับจะได้แบบเรามือใหม่อย่างเงี้ยเราจะได้ต่อได้ถูกกันนะครับจะได้ไม่งงนะครับผมอันนี้ก็เราต้องมานั่งสังเกตดูว่าเฮ้ยอันไหนมันเป็นอนาล็อกอันไหนมันจะเป็นดิจิตอลนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะเป็น pin ดิจิตอลนะครับก็สามารถที่จะเสียบอันนี้ได้นะครับอันนี้ก็ต้องใช้ ตัวที่เป็นเซ็นเซอร์และต่างๆของทางของเขาเองนะครับผมก็เขาจะมีจำหน่ายแยกนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเอาอะไรบ้างนะครับก็ลองไป ค้นหาดูได้นะครับในเว็บไซต์ของ INEX นะครับผมโอเคนะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวบอร์ดให้ดูนะอันนี้ผมก็ลองเขียนโปรแกรมไปเบื้องต้นแล้วโอเคนะครับอันนี้ก็บอร์ดมันก็ทำงานแล้วนะครับก็จะมีไฟตัวนี้นะครับ1จุดนะครับไฟสีฟ้าตัวนี้แสดงการทำงานนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นไฟเข้าตรงนี้1จุดเนี่ยเป็นไฟ on นะครับตัวนี้แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นไฟRGB อันนี้ผมได้ control เขียนโปรแกรมเอาไว้ให้มันเป็น rainbow แล้วก็นี่ครับแสดงผลเป็นน้ำเงินเขียวแดงนะครับผมแล้วก็สุ่มสีไปเรื่อยนะครับแล้วก็ตัวหนังสือนะครับที่หน้าจอนะครับผมก็จะขึ้นคำว่า hello world นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งประมาณ5วินะครับผมก็จะขึ้นนี่ Country Review นะครับผมอันนี้ผมก็เขียนโปรแกรมเอาไว้ในส่วนอื่นก็ยังไม่ได้เขียนโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมผมเขียนแค่ในส่วนของตรงนี้นะส่วนวิธีการเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับผมในคู่มือที่ให้มานะครับผมก็เขาจะสอนวิธีการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นอะไรต่างๆครบถ้วนนะครับผมคุณก็สามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับผมก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาตามอะไรต่างๆนะครับการใช้เซ็นเซอร์การเรียกinput output การทำเขียนโปรแกรมให้มีเสียงนะครับผมหรือกดปุ่มแล้วมีอะไรใช้ volume หมุนไปหมุนมาแล้วมันเจออะไรอะไรเงี้ยหรือจะให้หน้าจอแสดงผลออกมาเป็นอะไรนะแล้วก็ไฟตรงนี้เป็นอะไรนะและที่สำคัญก็คือตัวบอร์ดตัวนี้จะเป็นบอร์ด ESP32 นะครับก็ในคู่มือเขาจะมีวิธีการเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi Bluetooth ด้วยนะครับผมก็สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับตัว IoT นะครับผมก็จะเป็นไปตามนี้นะครับผมก็สำหรับในการรีวิวบอร์ด IPST-WiFi Activity Kit นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอสรุปส่งท้ายคลิปนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในบอร์ดเขียนโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่น่าสนใจอันหนึ่งนะครับเพราะว่าในบอร์ดเดียวเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับติดตั้งมาเยอะเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่า option เยอะนะครับผมก็จริงๆในบอร์ดเปล่าๆอย่างเดียวเนี่ยก็มีอุปกรณ์ที่เพียงพอต่อการใช้งานแบบทดสอบลองเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆแล้วนะครับผมแล้วก็ในชุด kit ของเขาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมที่เขาเอามาให้แล้วก็มีคู่มือนะเป็นหนังสือนะครับผมก็เราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำตามเขาได้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งหัดเขียนโปรแกรมแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับผมก็มีอุปกรณ์อะไรต่างๆที่พร้อมแล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากนะครับแต่จุดที่เป็นแต่ข้อสังเกตของบอร์ดตัวนี้นะครับผมก็เนื่องจากว่ามันมี option อะไรเยอะอะไรพวกนี้นะครับก็มันอาจจะทำให้บอร์ดตัวนี้มีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบฟีเจอร์ที่แบบบางส่วนเนี้ยที่อาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยก็แนวคิดเนี่ยทำมาดีแล้วนะครับผมเป็นสีแดงเป็นอนาล็อกเป็นสีขาวเป็นดิจิตอลเนี่ยบางทีก็อยากจะให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือในอะไรต่างๆไม่ให้มันแบบกระจัดกระจายแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่เขามีมาให้เนี่ยอะไรประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะมีแบบหัว ที่มันเป็นสีให้ตรงกันกับตัวบอร์ดด้วยนะครับผมบางทีมือใหม่เนี่ยจะได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องเพิ่มเติมนะครับใครที่สนใจบอร์ดตัวนี้นะครับก็มีจำหน่ายใน เว็บไซต์ของ INEX เองนะครับโดยบอร์ดตัวนี้นะครับบอร์ดเปล่าๆนะครับผมก็มีจำหน่ายในราคา 1,177 บาทนะครับเฉพาะบอร์ดเปล่าตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นActivity Kit นะครับก็จะเป็นชุดเซ็นเซอร์มีหนังสือคู่มือมีอะแดปเตอร์สาย USB ต่างๆนะครับจะจำหน่ายในราคา 2,140 บาทนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ลองไปติดต่อนะครับสั่งซื้อได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็คนที่สนใจก็ลองไปเข้าไปดูได้นะครับผมก็บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็นอกจากจะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่สนใจในการเขียนโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วบอร์ดตัวนี้มันเป็นบอร์ดที่เรียกว่าเป็นบอร์ดทดลองนะครับก็เราก็มีอุปกรณ์เซ็นเซอร์อะไรต่างๆพร้อมนะครับผมก็เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเขียนโปรแกรมที่จะไป control อะไรต่างๆนะครับที่ตามที่มีมาให้นะครับผมส่วนโค้ดมัน work แล้วอะไรแล้วก็จะไปประกอบวงจรอะไรยังไงก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็มันเป็นเพียงแค่บอร์ดทดลองเท่านั้นนะครับผมก็คงไม่มีใครเอาบอร์ดตัวนี้นะครับเอาไป run ระบบจริงสักเท่าไหร่หรอกครับก็ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Review นะครับกับบอร์ด IPST-WiFi Activity Kit นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับคราวหน้าครับสวัสดีครับ